สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 4 ตุลาคมปี 2564 ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่ตลาดนะคะเริ่มหันมาสนใจภาวะเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องแม้จะมีแรงเทขายอย่างหนักนะคะจากกองทุน SPDR ตามมาก็ตามภาพรวมดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสะท้อนภาวะเงินเฟ้อขยับขึ้นอีก 0.3% ในเดือนสิงหาคมภาพรวมนะคะตลาดดูผ่อนคลายเรื่องปรับลด QE และการปรับขึ้นของเงินเฟ้อที่ดูยังอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องโดยเฉพาะราคาน้ำมันนะคะที่ยังอยู่ในระดับสูงภาพรวมจึงดูเป็นผลบวกต่อทองคำรวมถึงความตึงเครียดภาวะการค้าระหว่างสหรัฐและจีนโดยสหรัฐนะคะกล่าวอ้างถึงการที่จีนนะคะไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ทำไว้ในยุคทรัมป์จึงอาจก่อให้เกิดความตึงเครียดต่อเนื่องขณะที่ภาพรวมนะคะจีนยังเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกต่อเนื่องกว่า1ล้านล้านดอลลาร์นะคะทำให้ญี่ปุ่นนะคะกลายเป็นผู้ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมากที่สุดด้านกองทุน SPDR นะคะทำการเทขายทองคำออก 3.49 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 986.54 ตัน ราคาทองคำดีดกลับทางเทคนิคหลังยืนเหนือบริเวณ 1,755 ดอลลาร์ได้โดยมีแนวต้านถัดไปนะคะที่บริเวณ 1,775 ดอลลาร์ ด้านแนวรับนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,740 ดอลลาร์คาด rebound ทางเทคนิคระยะสั้นๆด้านโกออนไลน์และโกโคเมกนะคะจะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 1,743 ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,780 ดอลลาร์สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 4 ตุลาคมปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,000 บาท ขายออก 28,100 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,500 บาท 24 สตางค์ ขายออก 28,600 บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 14 นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ2ครั้ง ราคาครั้งที่ 2 ปรับบวกขึ้นมาอีก 50 บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ 100 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ